สวัสดีครับ อยู่กับผมรถดั้มซิ่งดินระเบิด V2 นะครับ วันนี้พามาชมรถไถ L4018 แขนโยงนะครับ เสียงหวีดกันนะครับ สตาร์ทเลย ครับ เบิ้ล ดังนะครับ นี่คนขับนะครับ พาไปดูแขนโยง นี่นะครับ ด้ามเกียร์โหดด้วย นี่ นี่ครับ ถอดแขนออก นี่นะครับ ไปดันขาล่างนะครับ ต่อไปไปชม EP 2 นะครับ ไปชมรถตุ๊กนะครับคันนี้ คลิปนี้ปิดคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ สวัสดีครับ